สวัสดีค่ะทุกคนมาเจอกันกับต่ายอีกเช่นเคยนะคะ วันนี้ค่ะต่ายจะพาทุกคนมา อัปเดตสวนนะคะ อัปเดตแปลงผักในตอนนี้นะคะ แล้วก็จะพาทุกคนมาปรุงดินด้วยนะคะ ณเวลานี้เลยนะคะ ที่สวนต่ายปลูกบวบนะคะนี่ค่ะ ต้นบวบนะคะ เห็นออกดอกแล้วนะคะ แล้วก็ติดผลแล้วด้วยนะคะ จะเห็นได้ว่านี่ มีบวบนะคะอ่ะเดี๋ยวให้ดูใกล้ๆนะคะ บวบออกมาแล้วนะคะนี่ค่ะ ลูกบวบนะคะ ตรงนี้ก็มีค่ะ นี่นะคะ ยังเล็กอยู่นะคะ อ่าเราปลูกบวบนะคะ ทางฝั่งด้านซ้ายมือนี้ก็ปลูกบวบเช่นกันนี่ค่ะ ออกลูกมาแล้วเหมือนกัน นะ ส่วนตรงนี้นะคะเป็นถั่วพูค่ะ ถั่วพูนะคะต่ายได้เมล็ดมานะคะ ก็เลยได้มาหยอดหยอดไว้ด้วยนะคะ ฝั่งนี้เป็นมะระค่ะทุกคนนี่ค่ะ เป็นมะระนะคะ ส่วนตรงนี้นะคะก็เป็นสลัดนะคะ เป็นสลัดคอส ตรงนี้ไม่ได้ปลูกนะ เขาเกิดเองเป็นต้นมะละกอนะคะ แต่ก็ดูไปแล้วน่าจะไม่รอดนะ ต่ายกะว่าให้เขาเจริญเติบโตแข็งแรง แล้วก็เดี๋ยวจะย้ายไปปลูก แต่ดูไปแล้วจะไม่รอดนะคะ ตรงนี้เป็นผักชีค่ะ เพิ่งถ่ายคลิปไปนะคะ เพิ่งเด็ดผักชีไป เด็ดไปหมดเลยนะคะ แม่ก็มาเด็ดไปนะคะ คลิปก่อนหน้านี้ไม่กี่วันนี้เองนะคะ แล้วก็ตรงนี้เป็นผักชีที่ต่ายเพิ่งโรยใหม่นะคะ หว่านเมล็ดใหม่นี่เขากำลังเจริญเติบโตดีเลยนะคะ ทุกคนนี่ ตรงนี้ก็เป็นผักบุ้งนะคะ ที่ปลูกโดยการชำรากค่ะ เป็นผักบุ้งที่เราซื้อมาจากตลาดนะคะ แล้วรากเราก็ไม่ทิ้งนะคะ เอามาปักชำแบบนี้ จะเห็นได้ว่านี่ค่ะ นี่คือ ที่เราชำนะคะ แล้วเขาก็จะแทงยอดออกมา แทงยอดออกมา แทงยอดออกมาแบบนี้เลยนะคะ อ่าสำหรับตรงนี้นะคะ ก็คือเป็นดินเก่าที่ยังไม่ได้ปรุงนะ วันนี้เราจะมาปรุงดินในวงล้ออันนี้นะคะ ในกะละมังเก่าใบนี้นะต่ายได้เตรียมอุปกรณ์แล้วนะคะ ก็ไม่ได้มีอะไรมากค่ะต่ายจะใช้ของที่เราหาได้ง่ายๆ จากในสวนในบ้านของเรานะคะ ของที่เราหาได้ง่ายๆหนึ่งเลยคือขี้วัวนะคะ ตัวนี้ผ่านการหมักแล้วเรียบร้อย นี่ขี้วัวหมักนะคะ แล้วต่ายก็เพิ่งโรยตัวเปลือกไข่ไปผสมนะคะ จะเห็นได้ว่านี่ค่ะ มีเปลือกไข่ปนๆมาผสมด้วยนะคะ โรยๆเปลือกไข่บดลงไป แล้วก็ตัวต่อมานะคะ ตัวนี้จะเป็น เศษผักเศษเปลือกผลไม้ค่ะ นี่ค่ะ เศษผักเศษเปลือกผลไม้เราก็จะมาปรุงดินหมักดินในกะละมังเก่าใบนี้นะคะ เพราะว่าเป็นกะละมังเดียวที่เรายังไม่ได้ปรุงนะสำหรับโซนฝั่งนี้นะคะ สำหรับฝั่งนี้นะ ตัวนี้ต้องบอกก่อนนะคะ ว่าต่ายจะไม่ได้ปรุงนะ เดี๋ยวต่ายจะพรวนดินแล้วก็เดี๋ยวจะเอ่อปลูกพืชชนิดอื่นอีกรอบนึง เพราะว่าก่อนที่จะปลูกผักชีเนี่ยต่ายได้มีการปรุงดินแล้วนะคะต่ายกะว่าจะปลูกสักสองรอบ แล้วเดี๋ยวค่อยปรุงดินใหม่นะคะ อันนี้จะพรวนดินแล้วก็เดี๋ยวจะอาจจะหว่านเมล็ดผักบุ้งก็ได้นะคะ ตรงนี้เนาะ เอาละค่ะ เรากลับมาที่ อันเดิมของเรานะคะ ก็คือ กะละมังเก่าอันนี้นะคะ ขออนุญาตตั้งกล้องก่อน นี่นะคะ ให้เพื่อนๆได้มองเห็นชัดๆนะคะ นี่ค่ะ กระมังเก่าใบนี้นะคะ ดินก็เป็นดินเก่าแล้วนะ อันดับแรกเลย โชคดีตรงที่ดินเขาไม่แข็งนะคะทุกคน อันดับแรกเลยนะคะ เราก็จะต้องพรวนดินก่อน จะเห็นได้ว่าอุปกรณ์ที่ต่ายใช้เนี่ยก็มีพลั่วอันเนี้ยประจำเลยนะคะ คือผู้หญิงก็สามารถเข้าสวนทำแปลงได้นะคะทุกคน เนี่ยค่ะต่ายก็ใช้พลั่วเนี่ยประจำเลยนะคะ จะมีอันไหนที่ต้องใช้แรงเยอะๆก็อาศัยแรงพ่อกรบ้างนะคะ เอาละค่ะ นี่เลยคือ เศษผักเศษเปลือกผลไม้นะคะ นี่เป็นหัวปลีเก่าๆนะคะ ต่ายก็เอาไปสับ เป็นหัวปลีที่เขาไม่สมบูรณ์เนาะ คือต้นกล้วยเขาล้มนะคะ ระหว่างที่เขาออกหัวปลีแล้วต้นกล้วยก็ล้มในช่วงที่ฝนตกหนักๆนะคะ ดินแฉะเลยนะคะ ทำให้ต้นกล้วยล้ม ต่ายก็เลยไปตัดเอาหัวปลีมา เอามาปรุงดินค่ะ เนี่ยมีเศษผักเศษเปลือกผลไม้อะไรใส่ไปได้เลย ใส่เยอะๆได้เลยนะคะ ทุกคน เพราะว่ายังไงเราก็จะทำการหมักก่อนอยู่แล้วนะคะ แล้วการที่เราใส่อินทรีย์วัตถุไปเยอะๆเนี่ย มันเป็นการบำรุงดินไปในตัวด้วย บำรุงดิน บำรุงพืชผักที่เราได้ปลูกด้วยนั่นเองค่ะ อ่า นี่ก็เป็นเศษผลไม้นะคะ เศษผัก เศษผลไม้นะคะ เนี่ยมะละกอสุก เศษแอปเปิ้ลอะไรอย่างเงี้ย ใส่เข้าไปได้เลยนะคะ แล้วก็ตัวนี้นะคะ ก็คือขี้วัวนะคะ เวลาที่เราปรุงดินตัวที่ขาดไม่ได้เลยคือขี้วัวค่ะทุกคน แต่มันเป็นขี้วัวที่ผ่านการหมักแล้วนะคะ สำหรับเพื่อนๆท่านใด ที่ยังไม่ได้หมักขี้วัวก็เอามาใช้ได้นะคะ เพราะอย่างไรก็ตามเราก็เอามาคลุกเคล้ากับดินผสมกับ พวกเศษผักเศษเปลือกผลไม้ทำการหมักอยู่แล้วเนาะ แต่บังเอิญว่าต่ายมีขี้วัวหมักต่ายก็เลยใช้ขี้วัวหมักนะคะ นี่ใส่เข้าไปแล้วนะคะ ทุกอย่างอยู่ในนี้ หลังจากนั้นเราก็คลุกเคล้าให้เข้ากันได้เลย ทำแบบง่ายๆนะคะ ก็จะไม่ได้ ยุ่งยากอะไรนะคะ เราก็จะคลุกเคล้ากันกับดินที่อยู่เดิม ในกระมังเก่าอันนี้นะคะ อ่า กลับบนกลับล่างเลย เอาดินล่างมาบน เอาส่วนบนไปล่างนะคะ ก็กลับไปกลับมา คลุกเคล้าให้เข้ากัน คือเราปรุงในแปลงเลยนะคะ เป็นการปรุงดินในแปลงเลย บางคนมีคำถามนะคะ สงสัยว่าเอ๊ะเราเอาพวกอาหารสดเหล่านี้พวกเศษเปลือกผักเปลือกผลไม้เหล่านี้มาใส่ในแปลงอะมดแมลงไม่มาหรือนะคะ คำตอบเลยนะคะก็คือมดแมลงมาค่ะ แต่เราต้องมีวิธีการจัดการนั่นก็คือเราจะต้องคลุกกับปุ๋ยคอก แล้วก็ต้องพยายามฝังเขาให้อยู่ใต้ดิน แล้วเราต้องราดรดด้วยน้ำหมักหรือจุลินทรีย์ที่เรามีจะช่วยป้องกันมดแมลงมารบกวนได้นั่นเองนะคะ เนี่ยก็พยายามเอาพวกเศษเปลือกผักเปลือกผลไม้อะลงไปอยู่ใต้ดิน แล้วก็ ด้านบนเนี่ยก็ให้เป็นดินกลบนะคะ แม้ว่าจะเอาไปลงได้ไม่มากก็ไม่เป็นไรนะ มีบางส่วนที่แบบโผล่โผล่ขึ้นมาก็ไม่เป็นไรนะคะ เอาที่เราทำได้เนาะ นี่ แบบนี้ค่ะ แล้วหลังจากนั้นนะคะ เราก็จะราดรดด้วยน้ำหมักจุลินทรีย์ต่างๆที่เรามีเลยค่ะทุกคน ต่ายได้เตรียมน้ำนะคะ ลงในบัวรดน้ำเรียบร้อยแล้วนะคะ ซึ่งเป็นน้ำเปล่าผสมกับจุลินทรีย์สังเคราะห์แสงนะคะ ต่ายก็จะราดรดลงไปเลย คือในกะละมังเก่าใบนี้เนี่ย เขาแบบ เรียกได้ว่ากะละมังที่ก้นกะละมังอะค่ะ เขาเป็นรูกลวงหมดนะคะ ต่ายก็จะราดน้ำลงไปแบบนี้เลย ไม่มีการเช็คความชื้น ทำไมถึงไม่ได้มีการเช็คความชื้น เพราะเราไม่ได้หมักดินในภาชนะที่ปิดนะคะ คือเราหมักดินในภาชนะที่เขาแตกนะคะ ก็คือหมักดินในแปลงนั่นเองนะคะ น้ำเขาจะค่อยๆซึมลงไปเรื่อยๆ ใต้ดินอยู่แล้วนะ นี่ค่ะ ผ่านไปเวลาผ่านไปไม่นานน้ำเขาซึมหมดแล้วนะทุกคน นี่นะคะ ต่ายก็กะว่าต่ายจะรดเพิ่มด้วยซ้ำนะคะ ให้เขาค่อยๆซึม ให้เขาได้มีการหมักความชื้นเขาจะอยู่ เอ่อ ความชื้นเขาจะปรับให้เป็นสภาพที่พอดีของเขาเองเลยนะคะ แล้วก็ต่ายก็ไม่ได้เอาอะไรมาคลุมนะ เนี่ย ต่ายก็จะรดราดไปแบบนี้เลยนะคะ ดินตรงนี้ก็จะได้มีธาตุอาหาร แล้วก็มีจุลินทรีย์จากจุลินทรีย์สังเคราะห์แสงเนี่ยได้ไปทำงานอยู่ใต้ดินด้วยนะคะทุกคน เนี่ยค่ะ ทำง่ายๆแบบนี้เลย แล้วหลังจากที่เราหมักเนี่ย ต่ายจะหมักไว้อย่างน้อยหนึ่งสัปดาห์นะคะ เพราะว่าจะให้พวกเศษอินทรีย์วัตถุต่างๆเขาได้ย่อยสลายก่อนนะคะ ผ่านไปหนึ่งสัปดาห์เดี๋ยวต่ายจะมาอัปเดตให้เพื่อนๆฟัง ให้เพื่อนๆชมกันอีกทีนึงนะคะ ว่าดินที่เราหมักในวันนี้เป็นอย่างไรกันบ้างนะ เอาละค่ะ สำหรับคลิปนี้นะคะ ก็ต้องขอขอบคุณมากนะคะ ที่ได้ติดตามรับชมกันมานะคะ เจอกันใหม่คลิปหน้า สวัสดีค่ะ